สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ จะพามาดูต้นผักหวานป่านะครับ ที่พ่อพงปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านนี้นะครับ นี่ครับ ผักหวานป่าต้นนี้พ่อพงปลูกไว้ได้3 ปีแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ใบผักหวานป่านะครับ ต้นกำลังงามเลยครับ กำลังโตนะครับ เริ่มแตกยอดอ่อนออกมาแล้ว เห็นไหมครับนี่ ยอดอ่อนนะครับ ผักหวานต้นนี้นะครับพ่อพงปลูกไว้ ใช้ ต้นน้อยหนานะครับ เห็นไหมครับนี่อันนี้คือต้นน้อยหนานะครับ เป็นพี่เลี้ยงครับ นี่คือต้นน้อยหนานะครับ ปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยง ผักหวานป่านะครับ ตรงจุดนี้พ่อพงปลูกด้วยเมล็ดนะครับ เอาเมล็ด เพาะให้งอกแล้วก็เอามาลงดินไว้ตรงนี้นะครับ มี2ต้นนะครับ นี่ครับ มี2ต้น เห็นไหมครับ ต้นนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับ ส่วนขวดตรงนี้นี่พ่อพงก็จะเอาไว้ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำไว้รดช่วงหน้าแล้งนะครับ เป็นน้ำหยดนะครับ โดยใช้ขวดน้ำขวดพลาสติกเราอะนะครับ นี่เห็นไหมครับ เติมน้ำลงไปพอดี เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วฝนตกนะครับ ก็เลยไม่ได้เติมน้ำลงไปนะครับ ฝนตกหนักดินก็ชุ่มฉ่ำนานนะครับ เราก็ไม่ต้องได้ลดนะครับ นี่เห็นไหมลำต้น อันนี้คือลำต้นผักหวานป่านะครับ นี่ครับนี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นลำต้นของ พี่เลี้ยงนะครับ ก็คือน้อยหนานะครับ นี่ ส่วนใบ นี้นะครับ ถ้าเราอยากกินยอดนะครับ เราก็ทำการลิดใบอย่างเงี้ยครับ นี่ครับทำการลิดใบนะครับ เดี๋ยวพ่อพงก็จะทำการลิดใบผักหวานป่าครับนี่ ลิดใบแล้วยอดมันก็จะแตกออกมาตรงมุมนี้เลยครับ ตรงก้านใบที่เรา ลิดออกเนี่ยนะครับ ก็จะมียอดนะครับ แตกออกมา แล้วพ่อพงก็จะทำการลิดใบเพื่อว่าจะได้มี ยอดผักหวานป่าแกงนะครับ นี่ครับ เราก็ลิดใบอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ นี่นะครับ เราลิดใบออกแล้วเนี่ยตรงข้อเนี้ยนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นไปได้เราหักตรงข้อนี้ออกเลย เพราะว่ายอดอ่อนมันจะแตกมาตรงนี้นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ เราก็จะตัดนี่ เห็นไหม หักข้อตรงนี้ออกนะครับที่เป็นข้อเนี่ยครับเนี่ย ที่เป็นข้อนะครับแล้วยอดผักหวานป่าก็จะแตกมารอบๆข้อนี้นะครับ นี่แหละครับคือการลิดใบผักหวานป่านะครับ เราก็จะลิดออกลิดออกนะครับนี่ ตรงจุดนี้เห็นไหมครับนี่ ข้อต่อระหว่างสีน้ำตาลกับสีเขียวๆเนี่ยนะครับเราก็หักออกเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับนี่เราก็หักออกแบบนี้ครับแล้วยอดผักหวานป่าก็จะออกมารอบๆบริเวณนี้นะครับรอบๆกิ่งนะครับ นี่ครับ ก็คือการ ทำยอดผักหวานป่านะครับ เดี๋ยวจะทำทั้งต้นเลยครับ นี่แหละครับต้นผักหวานป่านะครับอายุ3 ปีนะครับ ที่หน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับ มีหลายต้นนะครับ อยู่มุมโน้นก็มีเดี๋ยวจะพาดูนะครับ เดี๋ยวจะพาชม นะครับ นี่ครับ บริเวณนี้นี่ก็ไม่ต่ำกว่า10 ต้นนะครับที่มีอยู่เนี่ยครับนี่เห็นไหมครับนี่อันนี้ก็ผักหวานป่านะครับ นี่ครับต้นใหญ่ๆนี่ก็ผักหวานป่านะครับ นี่ ต้นผักหวานป่าทั้งหมดเลยครับนี่ ครับ เดี๋ยวก็จะทำการลิดใบนะครับออกเพื่อว่าจะได้มียอดนะครับ อันนี้ก็ใช้น้อยหนานะครับเป็นพี่เลี้ยงเห็นไหมครับน้อยหนาก็ติดผลอยู่นะครับ นี่ครับผลน้อยหนาครับ นี่ครับนี่ต้นเล็กนะครับผักหวานยังต้นเล็กอยู่เลยนะครับนี่ อันนั้นก็ใช่ครับต้นผักหวานป่านะครับ ด้านในนั้นก็ใช่นะครับ นี่ต้นผักหวานป่านะครับ ต้นนี้ก็ใช่นะครับผักหวานป่า นี่ครับ อยู่ตรงจุดนี้ประมาณ10 กว่าต้นครับ อันนี้ก็ผักหวานป่านะครับนี่ ต้นผักหวานป่านี่ ตรงนี้ก็ใช่ครับ อยู่ใต้ต้นลำไยนะครับอันนี้เป็นลำไยปิงปองนะครับเป็นลำไยเครือนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ผักหวานป่านะครับนี่ ผักหวานป่านะครับ นี่ครับต้นใหญ่แล้วนะครับ นี่แหละครับคือผักหวานป่าที่อยู่ หน้าบ้านของพ่อพงษ์ครับ